มามาพี่น้อง สิพามาเห็นลาบปลาตองเห็นว่าโตบักใหญ่เลยพี่น้อง สอกลัวเนี่ยนี่ ตัวนี้กิโล หาขีดพี่น้องสั่งมาเรียบร้อยแล้ว ตัวใหญ่ผมในขอดเกล็ดออกแล้ว เดี๋ยวเหลือที่มา ชำแหละเอาเนื้อมันพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาตามกันครับตามมาตาม มามามาพี่น้อง โอ้เขียงก็ได้เขียงหน่อยโคตรพี่น้อง เรียบร้อยแล้วพี่น้องอันนี้หนัง หนังผมจะเอาไป คลุกรสดีแล้วก็ทอด นี่เนื้อพี่น้อง เนื้อ ขูดต้องใส่ซ้อนขูดเอาพี่น้อง ส่วนนี้เป็นกระดูกเป็นหัว เป็นก้างบนกระดูก เดี๋ยวจะไปต้ม ต้มสดน้ำพี่น้องนี่ อ่ะเดี๋ยวคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ นี่ต้องเอาไปตำใส่ครกอะพี่น้องเดี๋ยวผมไปเตรียมอุปกรณ์กันคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ลาบปลาตองลาบเหนียวปลาตองหรือว่าปลาฝา บ้านเฮาเลยพี่น้อง ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หนึ่งกิโลห้าขีด ปลาตัวนี้พี่น้อง เดี๋ยวคอยติดตามครับ นี่พี่น้องเดี๋ยวสิ ต้ม หัวปลา กับไอ้นี่ กับหนังเอกับกระดูกกับก้างมันนะนะ ต้มน้ำซุป แล้วก็สิต้มน้ำปลาร้าเฮ็ดลาบปลาตองลาบ เขาเรียกลาบแหลว ลาบเหนียวไม่เป็นลาบแหลวลาบเหนียวปลาตองเด้อพี่น้องเด้อคอยติดตาม หางเดี๋ยวสิต้มเลย เนี่ย อันนี้ผมใส่ ยอดมะขามอ่อนแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด เกลือ แล้วก็รสดีไปเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะต้มหัว ไว้สดน้ำซุปแซ่บๆสมๆน้ำกัน อำล้ำเลยพี่น้องนี่โอ้ยหัวบักใหญ่ ต้มไว้หมดเลย คือสิมันดีเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย เนาะต้มถ่านเตาอังโลซ้ำพี่น้องมื้อนี้ ใส่เตาถ่านเลยเพีย เพิ่งไปดาวมาใหม่ ตัดสินใจดาวเลยมื้อนี้เพราะว่าเฮ็ดกินดูต้องใส่เตาถ่าน แก๊สบ่ไหวพี่น้อง เปลืองแห้ง รายได้มันบ่ค่อยมี เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนี่นำกันพี่น้อง ต้มต้ม เนี่ยพี่น้องเดือดบุบบุบโลเห็นบ่ อุ้ย สุดยอดแล้วสุดยอดแล้ว เดี๋ยวซิมน้ำมันก่อนพี่น้อง อืม พอดีเป๊ะเลยพี่น้องนัวขนาด ต้มต้มต้มหัว ต้มซุปโอ้ยหมดตัวนี้พี่น้องเดี๋ยวค่อยไปกินนะเดี๋ยวผมต้องไปเฮ็ด ลาบ ลาบปลาตอง ลาบเหนียวลาบเหนียวกันเด้อพี่น้องเด้อ นะพี่น้องตำพริก พริกเกลือกระเทียม พริกสดเด้อพี่น้องพริกสด เดี๋ยวพริกแห้งก็ได้ ส่วนผมจะเอาพริกสดครับพริกสด แล้วก็กระเทียม นี่ นี่ครับ เนื้อปลา ที่เฮาเฮ็ดไว้ ผมสิเฮ็ดไปครึ่งเดียวเลยพี่น้อง อีกครึ่งหนึ่งนี่ที่ไว้ แกง เฮ็ดลูกชิ้นแกงอะนะ คือสิแซ่บ แค่นั้นเลย ย่านกินบ่หมดพี่น้อง เด็กน้อยก็สิกินนำบ่บุ ตำไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ ตำไปเรื่อยๆ ตำจนมันเหนียวพู้นแหละ เฮ็ดตั้งแต่เช้าจนค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มันบ่มีเวลาสิเฮ็ด มื้อเช้าเฮ็ด แก๊สก็พันหมด บัดนี้ไปสั่งแก๊สแก๊สก็บ่มีเด้ร้านค้าเด้ไปเติมอยู่พุ่นเอาว่า ได้มื้ออื่นมัน เลยแล่นไปดาวเตาอังโลกับถ่านมาเลย มาฮอดก็บ่ายแล้วเนาะพี่น้องค่ำแล้วนี่นี่ค่ำแล้วเด้นี่ หกโมงกว่าแล้วนี่สงสัยได้กินสองทุ่มมั้งมื้อนี้ ตำไปเรื่อยๆพี่น้องนี่ บ่เคยหยิบเฮ็ดดอกพี่น้อง เอานี่ นี่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องน้ำปลาร้า เขาจะว่าอุ่นแต่ว่า ผมเอาแบบร้อนๆนี่แหละใส่ไปรด ให้มัน สุกไปน้ำนะพี่น้อง ให้มันสุกไปจัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ลด ครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้องนี่บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อคือกัน จำเขาเจ้ามา ของจำเบิ่งเบิ่งใน YouTube นำแหละ ตอนลอกก็ยังเล่าว่าเป็นเนาะ คิดว่าเขาเจ้าเฮ็ดคือปลาทั่วไปบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อซับพอมันผมว่าเขาเจ้าคือเอาซ้อนขูดว่าดอก บัดซ้อนขูดเรากลางมันสิบ่ติดนะนะ คันเฮาไปเฮ็ดแบบปลาทั่วไปนั้น ติดกลางว่าเนาะเด้อพี่น้องเด้อสิบอกให้ เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆให้กันประสบการณ์ ลูกหลานมาหามื้อนี้วันหยุดความแล้วพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดคำได้นะมื้อนี้ หยอดไปน้ำพี่น้อง หยอดไปน้ำ ตำไปน้ำ อย่าตำแห้งเดี๋ยวกระเด็นกระเด็นเข้าตาดิพี่น้อง ยุงก็เริ่มมาแล้ว อากาศเริ่มหนาวหนาวเด้อพี่น้อง ฝนก็ตก เมื่อเช้าก็ได้ โอ้สัมพอเขาเจ้าเอื้อนเนี่ยยังไงลาบลาบ ลาบเหนียวลาบเหนียวมันเหนียวดีด้วยพี่น้องนั่นน่ะ เหนียว เหนียวอีเดียว หอมขนาดแล้วพี่น้อง ข้าวคั่วก็เพิ่งเฮ็ดไว้เด้พี่น้อง <coughs> โอ้เหนียวอีหลีพี่น้อง เหนียวตุยตุยเลยเนาะ หอมตัว สากเลยพี่น้อง ใส่ปีกใส่ปีก โอ้ ขึ้นมือดีขนาดพี่น้อง เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆมันน่ะ ขึ้นเรื่อยเด้ตัวเนี้ย ลาบเหนียวที่เพิ่นว่าลาบเหนียวปลาตอง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ปลาตอง เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่ตัวแบนๆคล้ายๆใบตอง เขาเลยเอื้นปลาตอง แต่ลักษณะ ตัวแบนๆหัวแหลมๆจักหน่อย หางก็ยาวๆมีลาย หน่อยๆ คล้ายๆปลาหลดหรือปลาหลาด คนว่าเด้พี่น้อง โอ้เหนียวดีว่ะพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยๆน้ำปลาร้า ประมาณสามสิบนาทีผู้เดียวพี่น้องจังสิได้กิน อ๋อขอพักอันนี้ไว้ก่อน พูดนะพี่น้อง แห้งต่ำแห้งขึ้น <laughs> ดีไหมพูดนะ โอ้ย ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ปรุงเลยเด้อใส่หลายๆด้วยเนี่ย ข้าวคั่วตำเองดอก นี่ ใส่ให้มันหอมๆพี่น้อง พริกพริก พริกป่น หน่อยหนึ่งเพราะเพราะว่าผมใส่พริกสดไปน้ำแล้ว นี่แหละแห้งขี้แข็งคักบัดนี่พี่น้องเอ้ย ใส่ข้าวคั่วไป หอมคักเจ้าเหรอพี่น้อง พูดนะพี่น้อง แห้งต่ำแห้งขึ้น สัมปอเขาเจ้าว่าลาบเหนียวลาบเหนียวหลีเตือน เดี๋ยวซีมึงดูพี่น้อง อืม แซ่บแซ่บพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ดีก่อน ไอ้สะระแหน่นี่ไว้ที่หลังพี่น้อง ใส่ต้นหอมผักชีก่อน นี่ เดี๋ยวนี้ใส่หม้อต้ม เดี๋ยวผมใส่หมกนาวดิพี่น้อง นี่ก็ สุก แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเด้พี่น้องเนี่ย อืม แซ่บแซ่บ เดี๋ยวไปกินน้ำกันพี่น้อง นี่แหละเรียบร้อยแล้ว มาพี่น้องมามามา เรียบร้อยแล้วนี่ ลาบปลาตอง มีต้ม เด้อพี่น้องมาเด้อ แซ่บๆน้ำกันเลยมื้อนี้ค่ำแล้ว นะครับมา สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกๆท่านบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแก่นกินชม Channel เด้อพี่น้องอุ้ยไอ้ม่วนๆพี่น้องมามามา จนค่ำมืดปืดตาแล้วแหละต้มต้ม เขาเรียกต้มปลาตองพี่น้องต้มปลาตอง ต้มแซ่บๆ เนี่ย ไอ้นี่ลาบไอ้นี่ลาบ ลาบเหนียวลาบเหนียวพี่น้อง ลาบเหนียวปลาตองแซ่บๆนำกัน ผักก็มีอุยุอาญะอยู่นี่เลยเนี่ย มีผักดอกผักสะเดา หมักดินฟ้า หมักเขือหมักแตงกะหล่ำ ผักกาด ก็ ประมาณนี้แหละพี่น้องอุยุอาญะไว้นี่แหละ ขออนุญาต กินยา แก้ปวดท้องก่อนพี่น้อง มามามา น้องกินคำคำรถมือนี่ เปลี่ยนบรรยากาศมานั่งกินข้างนอกเนี่ยมือนี่ อุ้ย มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย มาแซ่บๆนำกัน เป็นแนวใด นี่อ่ะตัวหญิงคือว่าดิเนี่ย อุ้ย สุดยอด ครั้งแรกในชีวิต เฮ็ดเองกินเอง คิดเดาเอานะพี่น้อง อันนี้ก็ สุกแปดสิบเก้าสิบเลยเด้พี่น้องเพราะเอาน้ำร้อน เขาจะไว้เอาน้ำอุ่นผมเอาน้ำร้อนลวกเลย มันจะสุก อืม ซดน้ำโกโก้กันเนาะพี่น้อง กำลังร้อนๆ อืม ใส่ใบมะขาม ใส่มะเขือเทศ แล้วก็ใส่มะขาม สุก อันนี้สมุนไพรพี่น้อง อืม อันนี้สิมังหัวเนี่ย หัวปานบู๊ย ไอ้หวนๆพี่น้องเลยเนี่ย ต้มใหม่ๆ กินคำใหญ่ๆเข้า มันจังแซ่บเพิ่นว่า ตุ้ยไว้รถพี่น้องเนี่ย อุ้ย หอมแดง กระเทียม คำใหญ่ๆตุ้ยไปเลยพี่น้อง กินคำปมๆเลย คุณยายเจนเจ้าคือจิปมแต่ห่วยกินผู้เดียวแล้วครับมามามาขันอยากน้ำมาเด็ดน้อง ลูกหลานไปธุระอยู่เดี๋ยวเขามา เลยกินก่อน ย่านท้ายคลิปว่าได้ เด็กหน่อยมานี่ทุ่งตั้งทุ่งตั้งแจ็คยับเป็นอย่างนี้พี่น้องเสียง หัวแซวเลย ต้องเอาซ้อนขูดพี่น้องเนี่ย แต่ว่าขูดตอน ตอน ดิบปุ่นว่าตอนมันยังสดๆเนี่ยเนี่ยเห็นบ่ บ่สั่นกลางเนี่ยออก ลาบบ่ได้เลยเนี่ย กว่าจะได้กินบุ้ยบ่แม่นของธรรมดาพี่น้อง สมอยากสม ลำบากอีหลี แซ่บ คุยลาบดีกว่าพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ ซื้อมาแต่หมู่บ้านพี่น้องดอกผักกระเดา ร่วงหมดแล้ว กินคำใหญ่ๆพี่น้อง ต้องแซ่บ เป็นลาบป่ะพี่น้อง อืม แซ่บอีหลีพี่น้อง โอ้คันบ่ขูดกินยากพี่น้อง อยากลำบากแหน่หน่อย ม้างเพียว เพียว อืม พี่น้อง คำโอะๆเลย อืม มั่งหัวกันพี่น้อง เขาจะว่า เอาเบ็ดเด่นเป็นลงเอาพี่น้อง โซลุนนี่ถึงเบ็ดก็จะ ดึบดึบดึบเนาะพี่น้องเนาะ อืม มันครับพี่น้องเนี่ย ทองทอง โอ้ย เนาะขอจบไว้แต่เพียงตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้อง คลิปมันสิโดนพวดเพราะว่าผมถ่ายทำมาตั้งแต่เริ่มคั่ว เริ่มเฮ็ดมาแล้วให้พี่น้องได้เบิ่งยาวๆเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขอจบคลิปไว้แต่เพียงตัวนี้ แต่ว่าให้พี่น้องไปเบิ่งเลยคลิปยาวๆเดี๋ยวผมสิมั่งหัวต่อพี่น้องสำหรับนี้ครับ ขอบคุณขอบคุณหลายพี่น้องที่เข้ามาติดตามเราชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบโดยบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ขอฝากช่อง แก่นกินชม Channel แล้วก็แก่น Channel ไว้ กด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดมากระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจผมกับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญความทุกข์อย่ามาใกล้ความไข้อย่ามาเวียนร่ำร่ำรวยรวยตลอดปีและตลอดไปเด้อพี่น้องสาธุ ช่องแก่นกินชม Channel จากลากันห้องบ๊ายบายสวัสดีครับ